ถ้าพวกคุณต้องการที่จะให้ชีวิตตัวเองมีพลังอำนาจขึ้นมา และต้องการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเองให้ได้รวดเร็วแล้วก็ เรื่องพลังอำนาจของความเมตตากรุณา ความเมตตากรุณาคือตัวเร่งปฏิกิริยาด้านจิตวิญญาณ ไม่ใช่เลย อารมณ์ความรู้สึกที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดนั้น ไม่ใช่ความกลัวแต่อย่างใดเลย และมันก็ไม่ใช่ความโกรธอีกด้วย ซึ่งฉันกำลังจะบอกพวกคุณว่ามันคืออะไรอยู่เดี๋ยวนี้แหละ และฉันก็จะบอกพวกคุณว่า อารมณ์ความรู้สึกที่ว่านั้น มันก็คือคุณสมบัติหนึ่งของความรักนั่นเอง ซึ่งพวกคุณอาจจะพูดว่า จริงแท้แน่นอนเลย พวกเรารู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องพูดแบบนี้ ก็ใช่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความรักซะทีเดียวหรอก เพราะว่าพวกเรากำลังจะบอกพวกคุณว่า อารมณ์ความรู้สึกอันนั้นน่ะ มันมีคุณสมบัติเป็นจุดศูนย์กลางของภาษาที่สาม ซึ่งคำว่าภาษาที่สามในที่นี้ ก็หมายถึงภาษาที่ใช้สื่อสารติดต่อกันระหว่างมนุษย์โลกกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของมนุษย์โลกเองนั่นแหละ และอารมณ์ความรู้สึกดังกล่าว มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของพลังอำนาจอยู่อีกด้วย อารมณ์ความรู้สึกนั้นมันมีชื่อว่าความเมตตากรุณา แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะอธิบายถึงเจ้าภาษาที่สามที่ว่านี้ เพราะว่ามันเป็นของหลากมิติ แต่ว่าเมื่อใดที่มนุษย์โลกรู้สึกถึงความเมตตากรุณาอย่างแท้จริง ที่มีต่อครอบครัวมนุษย์ด้วยกันเอง หรือที่มีต่อตัวเอง หรือที่มีต่อดาวเคราะห์โลกดวงนี้ได้แล้ว มันก็จะมีพลังงานแห่งการติดต่อสื่อสารชนิดหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จนพวกคุณสามารถรู้สึกถึงมันได้ ซึ่งพวกคุณบางคนก็เคยรู้สึกถึงมันมาแล้ว ในช่วงที่พวกคุณทำสมาธิ ส่วนพวกคุณบางคนก็อาจจะมองหาความรู้สึกที่พิเศษอะไรบางอย่าง ในระหว่างที่สวดมนต์หรืออธิษฐานจิตอยู่ และแล้วความรู้สึกเมตตากรุณาก็ผุดขึ้นมา มีพวกคุณสักกี่คนที่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกที่ตอบกลับมาแบบนี้ได้บ้าง ในระหว่างที่พวกคุณทำสมาธิ ซึ่งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เอิบอาบไปทั่วทั้งร่างกายของพวกคุณ หรือว่าเป็นความรู้สึกซ่าๆ หรือว่าเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีอะไรมาสัมผัสที่ศีรษะของพวกคุณก็ได้ และมีใครบ้างที่รู้ว่ามันคืออะไร นั่นก็เพราะว่าพวกคุณได้นำพาตัวเองให้ไปถึงจุดที่จะสามารถรู้สึกถึง และมีประสบการณ์กับพลังงานของความเมตตากรุณาได้แล้วนะสิ ซึ่งพลังงานดังกล่าวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการติดต่อสื่อสารขึ้น ดังนั้นพวกคุณจึงรู้สึกถึงการตอบกลับมาของพลังงานของผู้นำทาง และของตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณเองได้ยังไงล่ะ พวกเรากำลังบอกพวกคุณว่าความเมตตากรุณาคือตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งในระหว่างการติดต่อสื่อสารของพวกคุณกับวิญญาณเบื้องบน มันไม่ได้เป็นแค่ภาษาหรือพลังงานเพื่อการร้องขอ หรือเพื่อการรับเอาความรักกลับมาเท่านั้น เพราะว่าพวกเรากำลังพูดถึงการสร้างพลังงานแห่งความรักที่หนาแน่นขึ้นมาอยู่ ซึ่งความเมตตากรุณานี้เองคือกุญแจสำคัญ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกถึงความเมตตากรุณาได้แล้ว ความเมตตากรุณานี้มันก็จะถูกส่งกลับมาหาพวกคุณ ภายในช่องทางแห่งการสื่อสารแบบสองทางนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พวกคุณจะเริ่มรู้สึกถึงพวกเราได้ ก็ต่อเมื่อพวกคุณสามารถรู้สึกถึงพลังงานแห่งความเมตตากรุณา ที่มีอยู่ในตัวของพวกคุณเองได้แล้วเท่านั้น เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการติดต่อสื่อสารขึ้น มันจะแปลความหมายของสิ่งที่ไม่อาจแปลความหมายได้ออกมา พวกเรามาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะบอกพวกคุณว่าความเมตตากรุณาคือคุณสมบัติของพวกคุณเพียงเผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้น เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายไม่สามารถที่จะรู้สึกถึงความเมตตากรุณาอันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ได้เหมือนพวกคุณ และสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานชนิดนี้ขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน และรวมถึงมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายด้วย ที่กำลังมาเยือนโลกของคุณอยู่ในขณะนี้ ก็ไม่มีใครสามารถทำเช่นนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าพวกคุณต้องการที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีพลังอำนาจขึ้นมาแล้วก็ และถ้าพวกคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเองให้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ จงเรียนรู้ที่จะทำให้ความเมตตากรุณางอกงามขึ้นมาในตัวเอง จงรู้สึกถึงมันให้ได้ในจิตวิญญาณและในหัวใจของพวกคุณเอง จงมีความเมตตากรุณาต่อคนอื่นๆ ที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณ จงมีเมตตากรุณาต่อสถานการณ์ต่างๆที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ จงมีเมตตากรุณาต่อมนุษยชาติด้วยกันเองและต่อโลกใบนี้ด้วย จงจินตนาการถึงสิ่งนี้ที่พวกคุณปรารถนา ซึ่งนั่นแหละคือการร่วมสร้างสรรค์พวกมันขึ้นมาล่ะ จงจินตนาการว่าตัวพวกคุณเองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้น ปราศจากความวิตกและความกังวลใดๆทั้งสิ้น แล้วจากนั้นก็จงปลาบปลื้มอยู่กับความรู้สึกนั้นให้ได้จริงๆ จงเฉลิมฉลองให้กับการดำรงอยู่อย่างบริสุทธิ์ของพวกคุณเอง ความเมตตากรุณาคือรหัสของภาษาที่3ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณสามารถนำมันมาใช้งานในระหว่างที่ทำสมาธิหรือสวดมนต์ภาวนา หรือจินตนาการได้แล้ว คำตอบทั้งหลายและวิธีการแก้ปัญหาทั้งหลายก็จะพรั่งพรูออกมา ความเมตตากรุณาคือผู้ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ซินโครนิซิตี้ขึ้น ความเมตตากรุณาคือที่ผู้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณขึ้นมา ความเมตตากรุณาคือผู้ที่ทำให้เกิดการเยียวยารักษาขึ้นในร่างกายของพวกคุณ ซึ่งตลอดระยะเวลายาวนานในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เหล่าครูทั้งหลายที่เคยสั่งสอนพวกคุณทุกผู้ทุกนาม ต่างก็มีความเมตตากรุณาด้วยกันหมดทั้งสิ้น พวกคุณเคยมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาไหม พวกคุณมองเห็นความเมตตากรุณาในนั้นไหม แล้วพวกคุณก็อาจจะพูดว่า ไคลออน ฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เพราะว่าพวกท่านได้กลายไปเป็นปูชนียบุคคลในประวัติศาสตร์ไปซะแล้ว โอ้ สิ่งมีชีวิตที่คิดแบบเป็นเส้นตรงเอ๋ย พวกคุณยังไม่เข้าใจเชื้อสายเผ่าพันธุ์ของตัวเองอีกหรือ แน่นอน พวกคุณทำได้อยู่แล้ว พวกคุณสามารถที่จะมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาเหล่านั้นได้อยู่แล้ว แม้ในขณะนี้ก็ตาม เพราะว่าผู้อวตารทั้งหลาย ทั้งในอดีตและในปัจจุบันของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ล้วนแล้วแต่พร้อมที่จะให้พวกคุณไปเยี่ยมได้ทุกเมื่อ ในกาลเวลาแบบสี่มิติของพวกคุณเองนี่แหละ หมายเหตุตรงนี้ไคลออนหมายถึงแม้ว่าเหล่าผู้นำทางและคุรุทั้งหลายได้ตายจากโลกใบนี้ไปแล้วก็ตาม แต่พลังงานส่วนหนึ่งของพวกเขาก็จะยังคงอยู่กับดาวเคราะห์โลกเสมอ และอยู่ในสนามพลังงานของพวกเราเองด้วยจากผู้แปลนะคะ คราวนี้พวกคุณก็รู้แล้วใช่ไหม จงมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขา แล้วสิ่งแรกที่พวกคุณจะได้เห็นก็คือ ความเมตตากรุณา ที่มีอยู่อย่างเที่ยงแท้และมีอยู่ตลอดเวลาของพวกเขา เพราะว่ามันเป็นภาษาของพวกเขา ในห้องที่เต็มไปด้วยมนุษย์ผู้ประเสริฐจำนวนเท่านี้ หมายถึงจำนวนประชากร 250 คนที่กำลังอยู่ในห้องนี้ ถ้าทุกๆคนร่วมใจกันจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความเมตตากรุณาแล้วล่ะก็ พวกคุณก็จะต้องแปลกใจในสิ่งที่พวกคุณสามารถทำได้ นั่นแหละคือความยิ่งใหญ่อลังการของพลังงานและของสิ่งที่มันทำได้ล่ะ แล้วพวกคุณคิดว่าในตอนปีคศ 2000 นั้น พวกคุณได้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงอันใหม่ขึ้นมาให้กับดาวเคราะห์โลกดวงนี้ได้ด้วยวิธีไหนล่ะ อะไรล่ะคือสิ่งที่ทำได้ให้คำพยากรณ์เกี่ยวกับวันสิ้นโลกทั้งหลายต้องกลายเป็นโมฆะไป นั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือในช่วงปีคศ 1963 ถึง 1987 มันมีจำนวนมนุษย์โลกผู้ที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาจำนวนมากพอแล้วนะสิ ดังนั้นมนุษย์โลกจึงคือผู้ที่เปลี่ยนแปลงความเป็นไปของสิ่งต่างๆเหล่านั้น และตอนนี้ฉันก็กำลังนั่งอยู่ต่อหน้าของผู้ที่ทำให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นหลายคนด้วยแหละ ดังนั้นที่นี่มันจึงมีแต่ความรักอบอวลไปทั่ว เพราะว่ารอบๆเก้าอี้ที่พวกคุณกำลังนั่งอยู่นี้ พวกเรากำลังเฉลิมฉลองให้กับมนุษย์โลกอยู่ พวกเรากำลังเฉลิมฉลองให้กับครอบครัวของพวกเราอยู่ ดังนั้นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาทั้งหลาย ครั้งต่อไปถ้าพวกคุณนั่งลงหมายถึงนั่งสมาธินะคะจากผู้แปล ก็ขอให้พวกคุณสร้างพลังงานแห่งความเมตตากรุณาขึ้นมา แล้วแผ่ส่งมันออกไปสู่ทุกๆประเทศ และสู่ครอบครัวมนุษย์ทุกๆเผ่าพันธุ์ของพวกคุณ ที่อยู่ในทวีปที่ขาดแคลนที่พวกคุณเรียกกันว่าทวีปแอฟริกา เมื่อ 11 ปีก่อนพวกเราได้เคยบอกพวกคุณไปแล้วว่า จะมีชาวโลกจำนวนหนึ่งที่จะต้องจากโลกนี้ไปก่อน เพื่อที่จะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงณการสิ้นยุคนี้เป็นไปได้สะดวกขึ้น และตอนนี้พวกคุณกำลังเห็นมันเกิดขึ้นอยู่ หมายถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากผู้แปลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกคุณก็กำลังอยู่ในยุคพลังงานใหม่อยู่ด้วย ที่พวกคุณสร้างมันขึ้นมาเอง และเพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณจึงเริ่มที่จะรู้แล้วว่า พวกคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วย แล้วพวกคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมันหรือเปล่าล่ะ ครอบครัวที่รักทั้งหลายเมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่ในดินแดนอื่นๆแล้ว ก็ถือว่าพวกคุณคือผู้ที่เกิดมาพร้อมกับความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณก็ว่าได้ จงแผ่ส่งความเมตตากรุณาของพวกคุณไปให้กับทวีปแอฟริกาด้วยเถิด เพราะว่าพลังงานนี้ของพวกคุณจะไปทำให้โลกทั้งโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จงจินตนาการว่าครอบครัวของพวกคุณที่อยู่ในทวีปแอฟริกานี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ จงจินตนาการว่าพวกเขามีอาหารการกินมากมายก่ายกอง และมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงกันทั่วหน้า แต่ไม่ต้องไปตั้งคำถามว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรหรอกนะ แต่แค่ให้จินตนาการว่ามันเป็นไปแล้วตามนั้นก็พอแล้ว จงจินตนาการว่าทุกๆปัญหาได้ถูกแก้ไขไปจนหมดแล้ว จงจินตนาการว่าพวกเขามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีความรักใคร่สามัคคีกันดี จงจินตนาการว่าพวกเขามีความสงบสุขจากมหาเทพไคออนนะคะ พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ สรุปแล้วความเมตตากรุณาให้เราช่วยกันแสดงออกและส่งความรักออกไปกันมากๆนะคะ เพื่อความสงบสุข เพื่อความกินดีอยู่ดีของประชากรโลกนะคะ ขอช่วยกันเป็นแสงสว่างกันไปมากๆนะคะ ขอบคุณท่านครูที่เข้ามาติดตามและเข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ